สวัสดีครับ อ๊อดต้าเกษตรโบราณ อินดี้ครับนะวิถีไทย ครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับไก่ดำภูพานทั้งสี่สายพันธุ์ก่อนวันนี้ผมได้มาครับนะประมาณสองเดือนนะครับนะถือว่าโตไวมากไก่ดำนะครับนะไก่ดำภูพานซึ่งเป็นไก่ที่ค่อนข้างจะมี คุณค่าทางอาหารสูงมากนะคะไก่ดำภูพานเนี่ยแต่ว่าคนเราอาจจะมองข้าม มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะนะครับนะมีทั้งเป็นตัวแบบสมุนไพรในตัวเป็นความเชื่อของคนจีนนะนะที่ไก่ดำตอนนี้ผมมีไก่ดำอยู่ทั้งสี่สายพันธุ์นะนะสี่สายพันธุ์ตรงนี้ก็หนึ่งเดือนแล้วนะครับนะหนึ่งเดือนที่ได้มาอ่าสองเดือนครับสองเดือนที่ได้มามีทั้งภูพานหนึ่งนะนะภูพานหนึ่งนะครับ อ่าภูพานหนึ่ง นี่ครับนะภูพานหนึ่งนี่จะดำหมดครับนะ อ่าภูพานหนึ่งจะดำหมดดำทั้งตัวครับนะดำทั้งแข้งทั้งขาดำหมดเลยแบบนี้ครับนะดำหมดปากเปิกดำเหงือกดำลิ้นดำนะครับนะลิ้นดำนะครับนะ อ่าลิ้นดงลิ้นดำทุกอย่างแบบนี้ครับนะดำหมดเลยนะ ไก่ดำภูพานรุ่นแรกๆพันหนึ่งนี่ครับนะพันพันที่หนึ่งเนี่ย อ่าเป็นไก่ดำที่มีลามีนนะครับนะเขาเรียกว่าสารมีลามีนเนี่ยเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับนะยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งหลายๆอย่างนะครับนะเบาหวานความดันได้นะครับนะ แต่ว่าเท่าที่เลี้ยงมาไก่ดำภูพานสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยนะครับนะพูดถึงแบบอ่า ลักษณะนะครับนะลักษณะหรือว่า อ่าบุคลิกของเขานะครับนะ body body ตัวเขาเนี่ยครับคือเป็นตัวค่อนข้างที่ไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ามีเมลามีนนะครับนะมีเมลามีนมาก อ่ามีสารคอ่า คาโนซีนนะครับนะเยอะเหมือนกันนะครับเทียบเท่าไก่ทุกสายพันธุ์นะครับนะมีอ่า อ่าสารเมลามินนะครับนะอ่าเหมาะแก่การเป็นยาขนาดนี้ความเชื่อของคนจีนมากเลยครับนะที่มันตรงไปตุนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเป็นการทำแม้กระทั่งคนเหนือบ้านเรา คนเหนือบ้านเราแถวเหนือถ้าเป็นของดำๆก็ถือว่าเป็นของที่มีดีครับนะของที่มีดีกันก็เลยลองลองเลี้ยงดูกันนะครับนะเลี้ยงดูกันไก่ดำอันนี้สายพันธุ์หนึ่งนะ อ่าคุณลักษณะของเขาคือเป็นไก่อ่าตัวอ่ามีประโยชน์ต่อร่างกายดีนะครับนะเป็นสมุนไพรความเชื่อแต่ว่าข้อเสียก็คือตัวเขาเล็ก ตัวเขาเล็กไปแล้วก็แล้วก็เกิดมากันนะเกิดมาเป็นไก่ดำภูพานสองอันนี้ผมได้มาจากศูนย์ศึกษาภูพานนะครับนะในการไปเรียนไปอบรมมาทุกอย่างนะครับนะ อ่ามีใบรับรองการอบรมมาด้วยนะครับนะจึงได้มาทุกสี่สายพันธุ์นะครับสี่พันนี่คือพันหนึ่งนะครับอ่าพันที่สองนะครับนะพันสองก็เป็นไก่ดำภูพานแต่ว่า ลักษณะนะครับนะ อันนี้ไก่สองเดือนนะครับนะ ไก่สองเดือนตัวเป้งมากนะครับนะตัวเป้งมากเลยครับนะตัวใหญ่มากแต่เป็นเป็นเป็นไก่ดำภูพานสายพันธุ์อ่าอ่าพันสองที่สองแล้วก็ดำเหมือนกันนะดำหมดอันนี้อันอันนี้สวย อันนี้สวยครับดำมากครับหน้าตาดำปากดำ ลิ้นดำแข้งขาดำ อ่าครับนะ ประโยชน์เหมือนกันกับไก่ดำภูพานสายพันธุ์หนึ่งนะครับนะสายพันธุ์หนึ่งประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของไก่ดำภูพานสายพันธุ์สองเนี่ยนะครับนะอันที่สองคือตัวเขาใหญ่ อ่าเหมาะแก่การสำหรับที่คนจะไปเลี้ยงเป็นไก่เนื้อไก่เนื้อขายนะครับนะไก่เนื้อขาย ไก่เนื้อขายด้วยอ่าแล้วก็ไข่ดกไข่ลูกใหญ่นะครับนะไข่ลูกใหญ่ ไข่ดกไก่ไข่ไข่เลือกใหญ่ อ่าแล้วก็อ่าโตไวนะครับนะโตไวก็อันนี้ให้วัคซีนครบแล้วนี่สองเดือนครับนะ ไก่สองเดือนนะครับเนี่ยไก่สองก็ให้อาหารตามปกตินี่ครับนะอาหารตามปกติทุกอย่าง อ่าเป็นไก่ดำสายพันธุ์ที่สองของภูพานก็ได้นำมาจากศูนย์ศึกษาภูพานเหมือนกันแล้วนะศูนย์ศึกษาภูพานมาเมืองก็เหมือนกันครับอบรมมาก็ข้อดีสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงไก่ครับนะไก่เป็นไก่ไก่เนื้อนะครับนะก็แนะนำนะครับนะ อ่าภูพานสองครับนะตัวสวยด้วยนะครับนะผู้ตัวสวยด้วย ตัวสวยครับนะตัวสวยแล้วก็ให้น้ำหนักดีนะนะโตไวนะครับนะภูพานสองครับนะแล้วก็ต่อมาครับนะต่อมาก็จะมีครับนะก็จะมีอ่า ภูพานสามครับนะภูพานสาม ภูพานสามครับนะสีเขาจะออกเป็นเป็นแบบนี้ครับเป็นสีน้ำตาลนะครับนะเฉพาะขนนะครับนะสีน้ำตาลเฉพาะขน แต่ทุกอย่างดำหมดครับแข้งดำขาดำปากดำตาดำ อ่าไอ้นี่นะครับนะไอ้ตัวนี้ครับนะลักษณะก็คือให้เป็นเป็นไก่เนื้อนะครับนะอ่าที่ค่อนข้างจะ อ่าที่ค่อนข้างจะให้น้ำหนักเนื้อดีครับนะแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่ากับภูพานภูพานสองนะภูพานสองใหญ่ๆกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีคือให้ลูกดก ให้ไข่ดกนะไข่ดก อ่าแล้วก็รู้สึกว่าจะต้านทานโรคได้ดีกว่านะครับนะต้านทานโรคได้ดีกว่าเป็นไก่ที่แบบอ่าโตค่อนข้างไวแต่ว่าอ่าน้ำหนักอาจจะไม่เหมาะแก่การที่จะเป็น เป็นไก่เนื้อที่ค่อนข้างน้ำหนักนะแต่ถือว่าน้ำหนักดีอยู่นะแต่ถ้าจะน้ำหนักดีต้องสีขาวนะครับต้องสีขาวหรือว่าภูพานสองนะครับนะไข่ครับนะไข่จะดกสำหรับคนที่แบบ อ่าอยากบริโภคทั้งเนื้อด้วย และก็ไข่ด้วยนะครับนะออกลูกดกต้องเป็นภูพานสามนี่ครับนะภูพานสาม ภูพานสามครับส่วนภูพานสี่ครับนะข้อดีของภูพานสี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะอันนี้ไก่รุ่นเดียวกันนะครับนะ ไก่สองเดือนเหมือนกันแบบนี้ครับนะตัวเริ่มแล้วนะสองเดือนนะครับเนี่ย อ่าสองเดือนใหญ่มากครับนะภูพานสี่นะครับลักษณะจะเด่นของเขาตรงที่ว่าคืออ่าถ้าทั่วๆไปก็มองดูก็อาจจะเป็นที่ว่าสีครับนะ อ่าสีอาจจะสีขาวคล้ายๆกับนกคุ้มบ้านเราหรือนกเขาแบบนี้ครับนะนกคุ้มหรือนกเขาแบบเนี้ย แต่ว่าข้อดีของภูพานตัวนี้ครับก็คือว่า สำหรับคนที่ไม่อยากจะ อ่าอะไรล่ะ ไม่อยากจะทำทำทำลายชีวิตของไก่นะครับนะ ภูพานตัวนี้ครับนะอ่าทางศูนย์ก็ทำมาเพื่อให้กินไข่ สารทุกอย่างครบแล้วครับอ่าเมลามีนครบนะครับนะ อ่าคาโนซีก็ครบทุกอย่างนะครับนะเหมาะสำหรับการที่ว่าเอ้ยไม่อยากทำลายจิตใจหรือว่ามันทำอยากทำลายชีวิตของไก่เราสามารถมากินไข่อันนี้ให้ไข่ดกมาก อ่าน้ำหนักก็ดีด้วยครับนะน้ำหนักดีไข่ดกนะครับ เหมาะแก่การได้ทั้งสองอย่างแหละทั้งทั้งทั้งเนื้อด้วยแล้วก็ไข่ด้วยนะครับนะแล้วก็ไข่ด้วย แต่ว่าไอ้ภูพานตัวนี้ภูพานสี่นี่เขาจะกินกินไข่มากกว่า นะครับเขาจะกินไข่เรียกว่ากินคงกินไข่ออกลูกดกนะครับ ออกไข่ดกด้วย แล้วก็ไข่เลยตอนนี้ผมเลี้ยงมาสองเดือนนะครับนะได้มาจากกระทรวงภูพานจากคุณสมยศนะครับนะอ่าต้องขอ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 บคุณคุณสมยศด้วยนะครับนะที่อ่า อ่ามีความเมตตานะครับมาให้ไก่มานะครับนะมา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 ต่อยอดสายพันธุ์ จากสายพันธุ์แท้ๆนะครับเนี่ยจากสายพันธุ์แท้มีใบการันตีด้วยมีใบ cer ให้ดูด้วยครับนะฉะนั้นคุณสามารถเลือกเลี้ยงได้ว่าไก่สี่สายพันธุ์เนี่ยนะครับนะอยากจะใช้สายพันธุ์อะไร นะครับนะอยาก ต้องการสายพันธุ์ใดเหมาะแก่คุณนะครับนะเลี้ยงได้นะครับนะเลี้ยงได้ครับหาซื้อตามทั่วๆไปได้ครับนะแต่ของผมเนี่ยเป็นพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ออกมาจากศูนย์โดยตรงมีใบให้ตลอดมีใบหูให้นะครับนะฉะนั้นก็ลองไปลองมาเลี้ยงดูกันครับนะอ่าแต่ว่า ถ้าทำเป็นไก่เนื้อเนี่ยผมก็ไม่อยากเปิดตลาดมันแพงก็คงอยากขายไก่ในราคาของไก่บ้านทั่วๆไปแล้วนะราคาจับต้องได้แบบนี้มากกว่าฉะนั้นกำลังพยายามกันนะพยายาม หานะครับนะหาสายพันธุ์ที่มันแบบแท้ๆออกมานะครับนะแล้วก็เดี๋ยวมาแยกกันที่โตเร็วครับนะโตเร็วสองเดือนแล้วเราไปหาดูนะครับนะทั้งสี่สายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะครับฝากด้วยนะครับนะจากรุ่งรุ่งชาลีฟาร์มครับสวัสดีครับ